แว่นนี้ท่านได้แต่ใดมา
<laughs> แล้วจะพูดยังไง
อบต
อบต ไออบตอ้อมน้อย
อ๋อ
เขามาเข้ามาที่บ้านเลย
เหรอ
เขาก็เอาตัวไป
โอ้โห
ไปวัดสายตาไปอะไรแล้วก็แจก
โอ้มันงบของอบตเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหโชคดีจังเลยเลยได้แว่นมาใบแล้วก็มีการวัดสายตาด้วย
เรื่องของอบตเลย วัดสายตา
แล้วเขาบอกเราไหมว่าสายตาเรายาวเท่าไหร่
ยาว200กว่า
อ๋อ200กว่าแล้วถ้ายาวแล้วมันสั้นด้วยไหมหรือว่าไม่มีสั้น
ไม่สั้นยาวอย่างเดียวมองไกลโลดเลย
ยาวอย่างเดียว เออคือเขาเรียกว่าแว่นสายตา ยาว
อ่า
ก็คือสั้น ถ้าเป็นแว่นสายตาสั้นเนี่ยเขาเป็นสูตรท่องเลยนะคะว่า สั้นเว้ายาวนูนแล้วตกลงแว่นนี้เป็นเว้าหรือนูนคะ
นูนนูน
เออ แหมจำแม่นยำ สั้นเว้ายาวนูนเรียนมาตั้งแต่เด็กๆไอ้เรื่อง
นูน
สายตานี่มันต้อง เกี่ยวกับแว่นแล้วแว่นคุณเกี่ยวกับอะไรคะ แว่นของคุณเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับหู
โอเคแว่นเกี่ยวกับโอ